สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเส็งประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเส็งในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลย เริ่มจากการงานสำหรับการงานของคนปีมะเส็งนั้น คนที่ทำงานประจำและรับราชการ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะเป็นช่วงที่โชคชะตาฟ้าเปิดดวงชะตาคุณดีมากครับ หลายคนทีเดียวมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หลายคนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนนะครับทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ หลายคนทีเดียวนะครับที่จะมีโอกาสเรียกว่าขยับขยายเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงาน เดือนนี้ย้ำว่าคิดดีพูดดีทำดีไว้ก่อนนะครับ อาจจะมีคนอิจฉาริษยาบ้าง แต่อย่าไปสนอกสนใจ คุณตั้งใจทำงานครับ แล้วพยายามพูดดีกับคนเหล่านั้นไว้ เอาเขามาใช้งานดีกว่าไปทะเลาะวิวาทสร้างปัญหาให้กับตัวคุณเองเสียเปล่าๆนะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจเองในเดือนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าการงานของคุณธุรกิจของคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา บางคนนั้นธุรกิจเติบโตมากครับ ธุรกิจจะเจริญก้าวหน้า ได้ตรงตามเป้าที่คุณตั้งเป้าเอาไว้นะครับ ในเดือนนี้คนทำธุรกิจนั้นผมแนะนำให้คุณพยายามที่จะ หาความรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆที่คุณสนอกสนใจไว้ด้วยนะครับ แล้วในช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นเขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก เพราะฉะนั้น เตรียมโปรโมชั่นใหม่ๆเอาไว้ครับ พอถึงเดือนมิถุนายนคุณปล่อยโปรโมชั่นใหม่ๆเข้าไปเลยครับ มันก็จะยิ่งเกื้อหนุนธุรกิจของคุณให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น โดยปกติของผมนั้นจะทำคลิปให้คุณล่วงหน้าเป็นเวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ เพื่อให้คุณได้เข้ามาติดตาม เพื่อให้คุณได้เข้ามาดู เอาไปใช้เป็น guideline เอาไปวางแผนในการดำรงชีวิต ถ้าคุณเข้ามาดูเข้ามาติดตามแล้วเอาไปใช้นะครับ มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณเองนะครับ สำหรับธุรกิจที่ดีนั้นในเดือนนี้มีอยู่หลายตัวทีเดียวครับ ผมยกตัวอย่างเช่นธุรกิจความงามถือว่าดีมากทีเดียว ธุรกิจเกี่ยวกับ การเกษตร ธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ธุรกิจ ที่เป็นออนไลน์ก็ถือว่าดีนะครับ คนที่เป็น organize ช่วงนี้ก็ถือว่าดีปังประสบความสำเร็จครับ สำหรับนักเรียนนักศึกษาเองช่วงนี้ก็ช่วงขาขึ้นเหมือนกันนะครับ คนที่จะต้องไปแข่งขันกับใคร ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ครูบาอาจารย์ ผู้ปกครองส่งเสริมสนับสนุนดีครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเดือนนี้คุณเป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นคนเปิดกว้างนะครับ และพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนกับคนรอบข้างเอาไว้ด้วย ก็จะยิ่งส่งเสริมคุณให้ดวงชะตาคุณดีมากยิ่งขึ้นครับ ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วย สำหรับ คนที่ตกงานที่ต้องการงานทำนะครับคนที่จะทำธุรกิจส่วนตัวลงมือทำได้เลยครับช่วงนี้ช่วงขาขึ้นครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าต้องพูดดีด้วยนะครับคิดดีพูดดียิ่งพูดดีเรียกว่าวาจาเป็นทรัพย์ครับ ช่วงนี้จะได้เงินทองไหลมาเทมาทีเดียว สำหรับคนที่ ต้องการไปหางานทำหางานประจำทำนะครับในเดือนนี้เตรียมตัวเองให้พร้อมครับทั้งความรู้ความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถปกติหรือความสามารถพิเศษบางคนพอเริ่มไปสมัครงานจะมีการได้รับการสัมภาษณ์นะครับหรือได้รับโอกาสในการที่จะเข้าทำงานถึงแม้ว่าตำแหน่งบางคนนั้นจะได้ไม่ตรงตามที่ตัวเองต้องการแต่มันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้ามากทีเดียวนะครับอย่าปฏิเสธให้รับไว้ก่อนและพัฒนาตัวเองเข้าไปครับมันก็จะดีกับตัวคุณเองนะครับ ต่อไปเรามาดูกันต่อเกี่ยวกับการเงินบ้าง ถ้าพูดถึงการเงินในเดือนนี้ของคนปีมะเส็งนั้นขาขึ้นเหมือนกันนะครับ การเงินดีการเงินนั้นคนที่ทำงานประจำและรับราชการนอกจากจะได้เงินตามประจำนะครับตามเงินเดือนแล้วบางคนนั้นมีโบนัส หรือว่าอาจจะมีเงินพิเศษเข้ามาด้วยนะครับคนที่ทำธุรกิจเองก็เงินเข้ามาเรียกว่าตรงตามเป้าหมายที่คุณวางไว้คนที่ถูกหยิบยืมเงินไปนะครับก็จะได้เงินคืนกลับมาคนที่ไปติดต่อสถาบันการเงินจะได้รับการอนุมัตินะครับในเดือนนี้เรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นเกี่ยวกับการเงินด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับในเดือนนี้ ถ้าคุณบริหารจัดการการเงินดีๆนะครับไม่สุรุ่ยสุร่ายเกินไปนักนะครับคุณจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้นะครับแล้วการซื้อการจับจ่ายใช้สอยของคุณเนี่ยถ้าคุณบริหารดีๆนะครับอย่างที่ผมนำเรียนว่ามีเงินเหลือนะครับ ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้าง เรามาเริ่มต้นจากคนโสดเลยสำหรับคนที่โสดอยู่นะครับในเดือนนี้มีโอกาสยิ้มได้ครับมีโอกาสพบเจอคนถูกอกถูกใจมีโอกาสได้ปิ๊งนะครับและบางคนนั้นมีโอกาสได้ยกระดับความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีและค่อนข้างจะรวดเร็วมากนะครับบางคนนั้นไปเจอเข้ากับคนที่เรียกว่าสายเปย์นะครับ บางคนนั้นไปพบเข้ากับคนที่ค่อนข้างจะจริงใจโชคดีครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะโชคดีเกี่ยวกับความรักทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น คุณเมื่อพบเมื่อเจอเมื่อมีโอกาสได้สานสัมพันธ์เช็คหน่อยนะครับว่าคนคนนั้นมีเจ้าของอยู่หรือไม่นะครับถ้าเขามีเจ้าของอยู่ พยายามคบเป็นเพื่อนอย่างเดียวพอนะครับเดี๋ยวคนใหม่เข้ามาครับ ในขณะเดียวกันนั้นสำหรับคนที่ เลิกลากันไปนะครับและต้องการรักเก่า return ก็มีโอกาสที่รักเก่าจะ return อยู่นะครับในช่วงนี้หรือถ้ารักเก่าไม่ return คนใหม่ก็จะเข้ามาอย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งวิตกกังวล อย่าเพิ่งเสียอกเสียใจมากเกินไปนะครับ ต่อไปสำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับดูเหมือนคุณกับคนรักนะครับ จะพูดจาภาษาดอกไม้มองตาก็รู้ใจมองตาก็เข้าใจมีเวลาให้กันมากขึ้นมีเวลาสนอกสนใจ take care ดูแลกันมากขึ้นนะครับเรียกว่าช่วงนี้รักหวานทีเดียวหลายคู่นะครับที่มีการตกลงปลงใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หลายคู่มีการวางแผนที่จะแต่งงานกันด้วย เรียกว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่คุณความรักดีความรักหอมหวานมากครับใครพบใครเห็นใครก็อิจฉา สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วนะครับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวนั้นหลายคู่นะครับที่มีข่าวดีเข้ามามีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานและสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวแล้วทำให้คุณสองคนนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับเดือนนี้มีกิจกรรมดีๆทำร่วมกันมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกว่าเป็นช่วงที่ความรักหอมหวานมองตาก็รู้ใจมองตาก็เข้าใจนะครับพูดจาภาษาดอกไม้กันแต่เมื่ออยู่ใกล้กันมากอาจจะมีบ้างนะครับที่เกิดการพูดจาผิดพลาดกันบ้างก็อย่าไปสนอกสนใจมากครับอย่าเก็บมาใส่ใจ ทำไม่ได้ยินเสียบ้างหูทวนลมเสียบ้างในบางเรื่องบางราวนะครับอย่าไปโต้ตอบทั้งหมดมันก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับสุขภาพนั้นในเดือนนี้คุณสุขภาพดีนะครับเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพตัวเองทั้งกายทั้งใจนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณค่อยแอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณสำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรักและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ